เอ๊ะ
ต้นไม้ตามหลัง
อ้าวใช้ธนู ใช้ธนูใช้ธนูใช้ธนู ใช้ธนูก็เสร็จกูดิ หลบหลบหลบ
ที่อะไรครับถามที่อะไรครับนายกดดันหรอก
เรียบร้อยหนึ่ง พานมาผมคุณป๊อป
ใช่ผมหาผมไม่เจอ
แต่พานมาผม
แล้วมึงไปไม่ได้แล้วมึง หามึงหาไม่เจอ
จะตายแล้วนะ
ไม่ใช่อย่าแม่ง
ตาย
เออ
ไหวเปล่าไม่ไหวถอยได้
ไหวได้เป็นวิสาจ
ผมมาถึงแล้ว
มันหนีอย่างเดียวอ่ะ ตรงหน้าวิสาเอาเลยเอาเลย แหวะแหวะ
เฮ้ยคุณป๊อปบัง
เออ หายแล้ว มีคนไล่คุณนนท์อยู่
นี่ครับผมนี่ครับผมนี่ โอ้มีไมค์กี้ไหมเนี่ยไม่ใช่ มาดิ ตายแล้ว
โอเค
ฮิวผมฮิวผมมันมีตี้ฮิวผมแบบด่วนๆเลยใส่เกาะด้วย
มานี่มานี่
เสียงอะไรเอ่ย
เจอปะ
ห้องนี้ห้องนี้นี่นี่นี่ เจอโจร อยู่ขวามือนะมันแอบอยู่
ได้ได้ได้
โอ้โห เฮีย
แล้วคุณก๊อฟจะเข้าปะเนี่ย
เอาไปก่อนพี่
เอาดีมา มาดิ ไอ้เชี่ยติด ตายตาย หนีรอดยากไอ้น้องอยู่บนหัว ยังไงเจอแล้วข้างหน้าเราข้างหน้าเรา เห็นนะวิ่งอยู่ ทำอะไรวะเพื่อนฮะ ทำอะไรวะเพื่อน กลับห้องกลางดีกว่า
เฮ้ยเอาละ กลาง
โอ้ย ระวังหลัง
เฮ้ยเอ้ยอย่าเดินติด
ฮิวผมก่อนฮิวผมก่อน คุณนนท์ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฮิวผมก่อน
ฮิวฮิวฮิว
สองหลัง แตกหนึ่ง แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอาให้ เอา เรียบร้อย
มา
คุณนนท์เดี๋ยวผมเอง อย่าจับนะอย่าจับนะเดี๋ยวผมโดนด้วย
ได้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 
มันแทงตีนวะ เรียบร้อยสวย
ตาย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 
เฮ้ยมันลบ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  โอ้ใจ เฮ้ยอย่าจับขาดิ อะไรวะเนี่ย
โอ้โหดูจับขารัวๆเลย ตายละตายละตายละ
ยังไม่ตาย
ไอ้เจ้าชื่อแมงสอดไอ้ที่
มาแล้ว
แปลงไก่แปลงอะไรไปก่อน
มี ranger นะมี ranger
มีโลกด้วย
ลบอยู่ข้างหลังนะ
ลุมนี้นี่ก่อนนี้เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเจ็บ เฮ้ยคุณนนท์
มันเจ็บแล้ว
ไอ้เชี่ยกอบลินแม่งแป๊บนึงนะ
มันเจ็บแล้วเนี่ยเอาหน่อยนะ
อืม
คุณป๊อป cover ก่อนนะผมเจ็บเหมือนกัน
ตายตายตาย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวผมหน่อยฮิวผมหน่อย
เดี๋ยวเลเจอร์
คุณโน้นไปไหนอะเอา
อยู่นู่น
มีไฟตี้
เออ fighter กับ รู้ว่า
ตายหนึ่ง
แป๊บนึงนะไอ้โลงอยู่ข้างบน
เห็นแล้วมันอยู่หลังเสาระวังนะ
คุณนนท์ระวังแจ๊บนะ
มันไล่แจ๊บแล้วนะ
คุณนนท์มาหลังคุณนนท์ละ
เฮ้ย โอ้โหชิบหายจะตาย
แตกหนึ่ง ไม่มาช่วยหน่อยดิไปไหนกันหมดเนี่ย
แป๊บนึงดิ
เฮ้ยโอ้โหผม
ขึ้นมาละ
โอ้โห มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเออ อ้าว Goblin Mage แถวนี้นี่ปะ ไม่ใช่ Goblin Mage ออกข้างบนข้างบนข้างบนออก warp แน่นอน บนขวา
แต่เราก็2 นาทีนะ
อ่านแล้วก็ออกข้างบนไง
เราก็ออกเออ นี่ไงเจอละ แตก เรียบร้อย เปิด warp เลย
เดี๋ยวห้องนี้แล้วกัน
มันแสดงว่าต้องไปซ้ายดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดตู้ อยู่ตรงนี้เลย
คนไหมสรุป เอาขวาคุณขวาคุณมาโดดลงไปล่าง
นี่ไง เป็นเจอร์มีเจอร์ตัว
มันโดนมอนไล่อยู่เรา ranger ก่อนนะ มันมาขึ้นฝั่งนี้ โอเค ตายหนึ่ง ranger เหรอมาดิ เรียบร้อยปาดคอ เฮ้ยห้องนี้มีร่องรอย เจอปะ
เฮ้ยมันยิงคนมันยิงคนผมว่าไอ เห็นไหม มันแท็กคนในตัวธนูอะ
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง อ้าว อ้าวเอาดิ ไปดิ กูแทงนะงั้นนะ <laughs> หมด กี่ตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นหนู
เฮ้ย
แม่งเอ้ยเป็นหนูทำไมวะเนี่ย เก็บมาได้มันสองตัวสองตัว
ตัวอะไรบ้าง
ตัวยืนสองตัวเลย
โอเค เอาดิ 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 แตกหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราเจอห้องกลางห้องกลาง
โอเคโอเค
โอ้หนึ่งตี้เลย
มาแล้วจ้า
มีนักโนด้วย ผมแอบอยู่นะ เดี๋ยวผมจะฆ่าพระมันนะ
เออ เดี๋ยวผมลองเปิดดูมาดิสัตว์
เอายังเอายังบวกยัง
ไอ้มึงลองเข้าประตูตัวก่อน เดี๋ยวมาเปิดดู
อ้าว เบา เบา หนียากน้อง
โดนจุกนี่เออคุณโดนกลับมากลับมา
หนียาก ไหนไหนหลบเลยหลบผมเลย หลบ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 ออกไปจะไปไหนเออ เอาคุณป๊อปหลบหลบ
ไม่รอด
เอาอะไรไปรอดแม่ง เจอต้นไม้ขวางไว้
ไอ้เหี้ย I'm good อะแบบ
ไปให้แม่ง มา
I am good คูณสองอะ